จนถึงเวลานี้กัลโช่เซเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ผ่านไปแล้ว สิบสอง เกม การขับเคี่ยวลุ้นแย่งแชมป์มีด้วยกันหลายทีมไม่ว่าจะเป็นนาโปลี อตาลันตา ฟิออเรนติน่า ลาซิโอ ยูเวนตุส และแชมป์เก่าอินเตอร์ เมื่อพูดถึงอินเตอร์ สิบสอง เกมที่ผ่านไปชัดเจนว่าเกมรับของพวกเขาคือปัญหาอย่างแท้จริง เพราะตอนนี้อินเตอร์เสียประตูไปแล้วถึง สิบสี่ ลูก ทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วอินเตอร์เสียประตูให้กับคู่แข่งเพียงแค่ยี่สิบสอง ลูกเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้การมองหาผู้เล่นในแนวรับคนใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ผู้เล่นที่มีชื่อพัวพันกับอินเตอร์ในเวลานี้มีด้วยกันสองคนนั่นคือยากับบิยอปราการหลังวัย ยี่สิบห้า ปีทีมชาติสโลวีเนียของอูดิเนเซ่และอิซักเฮียนกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีชาวสวีเดนของอตาลันตา เพียงแต่เป็นเรื่องที่ยากมากๆที่ทีมอย่างอูดิเนเซ่และอตาลันตาจะยอมปล่อยกองหลังคนสำคัญของตัวเองในช่วงกลางฤดูกาล โดยเฉพาะอตาลันตาซึ่งกำลังโบยบินไปได้สวยบนหัวตารางของกัลโช่เซเรียอา ดังนั้นแล้วถ้าให้มองถึงความเป็นไปได้ผู้เล่นที่มีโอกาสที่ต้นสังกัดจะยอมปล่อยออกจากทีมมากที่สุดในช่วงเวลานี้ ก็น่าจะเป็นยาคุบ คิวิออร์กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีของอาร์เซนอลซึ่งเคยมีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลในอิตาลีกับสเปเซีย และคุ้นเคยกับการเล่นกองหลังสามคนเป็นอย่างดี คิวิออร์ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าค่อนข้างแน่ เพราะเวลาการลงสนามของคิวิออร์น้อยมากๆ เพียงแค่ สี่ เกมในพรีเมียร์ลีกคิดเป็น เก้าสิบหก นาทีเท่านั้น ขณะที่ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก คิวิออร์ได้ลงสนามเพียงแค่หนึ่งเกมเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที แต่รายการที่ได้ลงสนามมากหน่อยนั่นก็คือฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพ ได้ลงสนามเต็มเวลา สอง เกม หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ในมุมมองของผมแล้วคิดว่ายาคุบ คิวิออร์ถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจที่สุดในเวลานี้ และมีความเป็นไปได้ที่อินเตอร์สามารถคว้าตัว อย่างน้อยก็เป็นการยืมตัวในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว อย่างไรก็ตามปัญหาของอินเตอร์ไม่ได้มีแค่เรื่องของเกมรับเท่านั้น เกมรุกของอินเตอร์ก็มีปัญหาไม่น้อย เพราะแม้ว่าอินเตอร์จะยิงได้ถึง ยี่สิบหก ประตูใน สิบสอง เกมแรกของกัลโช่เซเรียอา แต่ถ้าไม่ใช่มาคุสตูรามและเลาตาโรมาติเนส ผู้เล่นอย่างเมดิทาเรมี มาโก อานาโตวิช และคัวกินกอเรอา ยังเป็นผู้เล่นที่หวังพึ่งพิงอะไรไม่ได้มาก ในรายของเมดิทาเรมีซึ่งเพิ่งย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์ ดังนั้นแล้วเขาจะไม่ถูกปล่อยออกไปจากทีมแน่นอนในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว แต่ผู้เล่นที่อยู่ในสถานะที่ไม่ค่อยดีนักนั่นก็คือมาโก อานาโตวิช และคัวกินกอเรอา ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ของอานาโตวิชถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อีกทั้งการลงสนามก็ถือว่าน้อยมากๆ ในเซเรียอา อานาโตวิชได้ลงสนามเพียงแค่ สามสิบแปด นาที และใน ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาที ทางด้านคัวกินกอเรอาก็ไม่ได้มีสถานการณ์ที่ดีไปกว่าอาร์นาโตวิชสักเท่าไหร่ กอเรอาได้ลงสนามในเซเรียอารายการเดียวเพียงแค่ สามสิบแปด นาทีเท่านั้น ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าซิโมเน่ อินซากิไม่ได้ไว้วางใจผู้เล่นสองคนนี้มากนัก สิ่งที่ฝ่ายบริหารต้องทำในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวก็คือการผ่องถ่ายอาร์นาโตวิช หรือกอเรอาหรือทั้งสองคนออกจากทีมไป จุดหมายปลายทางต่อไปของอาร์นาโตวิชยังไม่ชัดเจนว่าจะพอมีทีมไหนให้ความสนใจบ้าง แต่สุดท้ายอินเตอร์ก็ต้องเร่งปล่อยออกจากทีมเช่นกัน เพราะอาร์นาโตวิชกำลังจะหมดสัญญากับอินเตอร์หลังจบฤดูกาลนี้ ในรายของคัวกินกอเรอามีข่าวว่าโตริโนให้ความสนใจที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทีม รวมถึงทีมบ้านเกิดอย่างริเวอร์เพลทก็ให้ความสนใจเช่นกัน เพียงแต่ริเวอร์เพลทอาจเลือกที่จะเซ็นสัญญากับกอเรอาฟรีๆมากกว่า โดยสัญญาของกอเรอากับอินเตอร์จะสิ้นสุดในช่วงหน้าร้อนของปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกับอาร์นาโตวิช ผู้เล่นในแนวรุกที่มีข่าวพัวพันกับอินเตอร์ก็คือเฟเดริโก เคียซ่าของลิเวอร์พูลซึ่งเพิ่งย้ายจากยูเวนตุสไปร่วมทีมในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเคียซ่าก็ยังแทรกขึ้นไปเป็นผู้เล่นชุดหลักของลิเวอร์พูลไม่ได้ คำถามก็คือเคียซ่าจะเหมาะสมกับแผนการเล่น สามห้าสอง ของซิโมเน่ อินซากิหรือไม่ นั่นคือคำถามตัวโตๆที่เราจะต้องรอดูกันต่อไปถ้าหากอินเตอร์ตัดสินใจดึงตัวเคียซ่ามาร่วมทีมจริงๆ แต่ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายถ้าหากเคียซ่ามาเป็นสมาชิกใหม่ของเนรัสซูรี่จริงๆ ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลทุกคนจะให้การต้อนรับเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามดีลของเคียซ่าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออินเตอร์ปล่อยตัวคัวกินกอเรอาและมาโก อาร์โนโตวิชหรือทั้งคู่ออกจากทีมได้เท่านั้น